กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย จากจังหวัดเชียงใหม่ ต่อรายงานของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมปี 62 ซึ่งนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนั้นในประเด็นแรกเลยนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิกถามหาเอกสารท่านให้ควัก หาไม่เจอนะครับเพราะว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยส่งเอกสารมาเนี่ยจะเป็นรูปเล่มที่ดูใช้ได้นะครับของท่านมาเป็นเอกสารเย็บมุมมานะครับตอนแรกนึกว่าเป็นเอกสารนัดหมายการประชุมนะครับก็นั่งหากันนะครับเพราะว่า เป็นการประหยัดดีครับแต่ว่าก็อยากจะให้มันมีการนำเสนอที่มันครบถ้วนเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างบางนะครับท่านดูเอกสารที่ท่านส่งมาเนี่ยเนื้อหาแทบไม่มีที่เพียงพอที่จะ ใช้ในการพิจารณานะครับ คราวนี้ในตัว กองทุน ประชารัฐเองนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมเป็นห่วงท่านในฐานะที่นั่งข้างบนนั้นนะครับมาชี้แจงเนี่ยเป็นส่วนราชการทั้งหมดนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับ ท่านดูชื่อกองทุนของท่านนะครับมีความคล้ายคลึงกับ พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง นะครับเราก็ทราบกันดีในการพิจารณาหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดกัน บ่อยมากครับ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นการขัดต่อ ร่างพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตรา 9 วรรคท้ายหรือไม่ นะครับเรื่องนี้เนี่ยฝ่ายค้านพวกผมเนี่ยได้มีการร้องเรียนได้มีการพูดคุยกันมามากนะครับอีกหลายโครงการที่มีลักษณะนี้เป็นการเอื้อใช้เงินหลวงเนี่ยเอื้อในการสร้างฐานนิยมและคะแนนนิยมหรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำถามที่สังคมถาม สมาชิกฝ่ายค้านถามและวันหนึ่งเมื่อเรื่องนี้ไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นศาลใดก็ตามนะครับเราก็จะมีคำตอบกันผมเองเนี่ยก็เป็นห่วงเพราะว่าท่านเองก็เป็นข้าราชการประจำซึ่งไม่ควรเข้ามา ตกอยู่ในวังวนการแข่งขันทางการเมืองแต่อย่างใดแต่ท่านเองเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัวนั่นคือประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยประเด็นของท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกหาเอกสารไม่เจอจริงๆนะครับนั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอกสารอยู่ตรงไหนในตั้งมันหาไม่เจอเพราะว่าเอกสารของท่านมาไม่พร้อมครับ ของหน่วยงานอื่นอย่างที่ได้โชว์ไปเนี่ยนะครับเอกสารมาชัดเจนเป็นรูปเล่มแล้วมันหาง่ายมันเปิดดูง่ายท่านดูเอกสารที่เขาเตรียมข้อมูลมาให้พวกผมอภิปรายหนาขนาดนี้ครับ หนาเป็นนิ้วของท่านเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่20หน้าเท่านั้นประมาณโดยประมาณ เนื้อหาข้างในเนี่ยผมบอกว่าถามว่าพร้อมไหม มันอาจจะพร้อมในมุมหนึ่งคือมีข้อมูลตัวเลขบ้าง แต่ข้อมูลที่นำส่งมาให้ผมยกตัวอย่างท่านยกตัวอย่างตัวเลขหน้า8หน้า9ของท่านเนี่ยนะครับตารางเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการที่กำหนดเวลาและไม่กำหนดเวลาเนี่ยนะครับหน้า8หน้า9หน้า10เนี่ยนะครับ รายการที่เอามาให้เนี่ยนะครับ มีอยู่5รายการวงเงินสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดก๊าซหุงต้มค่ารถเมล์อะไรต่างๆ เป็นตัวเลขมา 42,000 ล้านจำนวนรายการหน่วยครั้ง จำนวนรายการหน่วยครั้ง นะครับ ค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเงิน 41,700 ล้านนะครับเงิน 14,700 ล้าน หน่วยเป็นครั้งเนี่ย159 ล้านครั้งมันแปลว่าอะไรครับ ท่านลองเอาตัวเลขไปหารกันดูเพราะว่ามันจริงๆเนี่ยการช่วยอุปโภคบริโภคเนี่ยมันสูงสุด200ถึง300 บาทเนี่ยท่านหารตัวเลขดูสิครับว่าตารางนี้ของท่านเนี่ยมันนำเสนอตัวเลขอะไรมา มันไม่สื่ออะไรเลยสำหรับสมาชิกที่จะเอาไปพิจารณา เพราะมันเป็นตัวเลขที่ไม่สะท้อน ถ้าท่านจะบอกว่าอ๋อได้ช่วยไปกี่ล้านคน10 ล้านคนคนละ10 เดือนอย่างนี้พวกผมรับได้ครับพวกผมสามารถอธิบายกับสังคมได้ว่าอ๋อเขาใช้เงินหลวงนะแล้ววันนี้เนี่ยเขามารายงานต่อสภาว่าเขาช่วยประชาชนไปกี่ล้านคนคนละกี่เดือนเดือนละกี่บาท แต่ตัวเลขที่ท่านทำมาเนี่ยหนึ่งหน่วยครั้งเนี่ยผมอ่านดูแต่ละบรรทัดแต่ละรายการแล้วเนี่ยมันไม่สะท้อนแล้วมันเอาไปหารตัวเลขดูจากตารางเนี่ยมัน ไม่สื่อตัวเลขใดๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายงานของท่านเนี่ยผมมองว่ามันไม่พร้อม ถ้าครั้งหน้าท่านมารายงานอย่างนี้อีกนะครับผมจะเสนอท่านประธานเหมือนท่านพิเชษครับ ท่านกลับไปทำรายงานใหม่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะสภาผู้แทนแห่งนี้เนี่ยเรามีภาระหน้าที่ในการรับทราบรายงานของท่านว่าเงินที่ท่านเอาไปใช้เนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินหลวงที่ได้รับไปหรือไม่กองทุนของท่านได้เงินไปแล้วเป็นแสนล้านบาทนะครับผมต้องเรียนต่อท่านประธานและเพื่อนสมาชิก เงินเป็นแสนล้านบาทเนี่ยเอาแน่นอนครับเอาไปใช้เป็นประโยชน์เพราะว่ามันก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ ซึ่งเกิดจากการบริหารงานทางเศรษฐกิจที่ผิดพลาดของรัฐบาลที่วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนในอดอยากก็จำเป็นครับ5 ปี 6 ปีบริหารมาเนี่ยเศรษฐกิจมันตกต่ำก็ต้องมีเงินอุดหนุนไม่ให้เขาก็ยิงตรงผ่านบัตรประชารัฐผมก็รู้กันดีสุดท้ายออกมาก่อนเลือกตั้ง เพื่ออะไร แต่เงินเหล่านี้อย่างน้อยถึงมือประชาชนก็เป็นประโยชน์แต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ผมจะสอบถามผ่านท่านประธานไปยัง ท่านผู้มาชี้แจง ท่านรองปลัดครับท่านผู้มาชี้แจงทุกท่านครับ ท่านระวังนะครับ ท่านเองอยู่กระทรวงการคลังกันเกือบทั้งหมด ท่านรู้อยู่แล้วว่าผลแห่งการทำเงินกองทุนพวกนี้เนี่ยถ้าผิดพลาดเนี่ย มันมีคดีอาญา คดีพ่วงตามมาไม่รู้จบรู้สิ้นหลายหน่วยงานปิดบัญชีไม่ได้หลายกองทุนปิดบัญชีไม่ได้ท่านก็เห็นอยู่คาราคาซังกันอยู่ จะออกก็ออกไม่ได้จะไปไหนก็ไปไม่พ้นสุดท้ายเนี่ยเขาตามเงินทุกบาททุกสตางค์เงินหลวงเนี่ยมันตามหมดนะครับวันนี้ ท่านไปดูหน้า14รายงานของผู้สอบบัญชี ของสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เขาหัวจั่วหัวว่าการไม่แสดงความเห็น เนื้อเขาบอกว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไม่สามารถแสดงความเห็นได้ เพราะไม่สามารถหาหลักฐานการสอบบัญชีที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ เพื่อเป็นเกณฑ์ในการแสดงความเห็นต่อรายงานการเงิน หมายความว่าที่ท่านทำมาเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงมุมการจ่ายออกนะครับแต่เราพูดถึงมุมการรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขามีหน้าที่กำกับเงินเนี่ย ท่านชี้แจงไม่ได้ ท่านชี้แจงไม่ได้ครับสตง.ถึงไม่กล้ารับรองรายงานการเงินของท่าน เกณฑ์ในการไม่แสดงความเห็นมีอยู่3ข้อเอาข้อหลักสำคัญที่สุดเวลามีน้อย ข้อ3เนี่ยบอกเงินเนี่ย เงินไม่สามารถชนทางบัญชีได้ 17,000 ล้าน ใส่ผิดช่องหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เงินมันดิบอยู่เงินมันเหลื่อมอยู่เนี่ย 17,000 ล้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านมาขอเงินสภาปีหน้า ผ่านทางร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเอาไปใช้เนี่ยท่านจะตอบพวกผมในกรรมาธิการงบประมาณที่จะเข้าปี64นี้อย่างไรครับ ท่านจะบอกว่าสตง.ไม่ผ่าน รายงานทางบัญชีของท่านเนี่ยแล้วท่านจะมาขอเงินเนี่ย ผมบอกว่าถ้าไม่สามารถแสดงตัวเลขการเงินที่ชัดเจนได้เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าท่านจะบริหารเงินนั้นอย่างถูกต้องสมบูรณ์และตรงตามวัตถุประสงค์ อันนี้เป็นสิ่งซึ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ผมแสดงความเป็นห่วงผ่านท่านประธานไปยังผู้ที่มาชี้แจงทุกท่านอันนี้อันตรายกับพวกท่านด้วยนะครับก็ขอท่านตอบต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับจะรอรับฟังครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ